สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีวันเสาร์สวัสดีวันหยุดสำหรับทุกๆคนนะจ๊ะ เรามาอัปเดต ไม่ได้อัปเดตส่องคนรักเก่า How are you กัน มาส่องคนรักเก่าของคุณกันว่าหลังจากที่เลิกกันไปแล้ว เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขามีความสุขดีไหมที่ไม่มีเรา มีโอกาสของการกลับมาคืนดีไหมนะจ๊ะ มากันที่ธาตุแรก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ ขอส่งแรงใจไปให้ผู้ประสบภัยที่เชียงรายด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ อืม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆมูลนิธิที่เข้าไปช่วยนะคะ อ่ะ มา มาดูกันว่า หนึ่งถึงสิบหก ตุลาค่ะ ส่องคนรักเก่า How are you มาที่ธาตุไฟ ขอดูพลังงานของคุณก่อน Main Energy หลักพลังงานของคุณ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วเราค่อยไปส่องกันเนาะ ชีวิตคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อ๋อ ไฟ ช่วงนี้มีความมีอะไรที่วนๆซ้ำๆเดิมๆกับสิ่งที่คุณทำไหม หรืออย่างเป็นเช่นการทำงานหรือชีวิตที่วนเวียนกับความ กับปัญหากับอุปสรรคกับความทุกข์ เป็นสัจธรรม เป็นสัจธรรมเหนื่อยนะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างเหนื่อย ต้องใช้ความอดทนอดกั้น ต้องใช้ความมานะพยายามฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรคค่ะ มีเหนื่อยมีล้ามีท้อมีถอย แต่ก็ยังสู้ค่ะ ใช่ อ่ะ เมนจีหลักของคุณนะไฟเมษสิงห์ธนู อ่า ทำงาน การทำงานของคุณอ่ะ มันก็อยู่ในอารมณ์ของในแต่ละวัน บางวันก็ดูสดชื่น บางวันก็ดูเบื่อหน่าย บางวันก็ อืม บางวันก็ไม่ไหวเลย อารมณ์นี้ ระวังในเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบาย อืม เป็นไข้ปวดหัว หรืออยากพัก อ่อนแรงทั้งกายทั้งใจ อ่อนล้าไปหมดเลย นะ มันเหมือนกับคุณอาจจะคิดว่าทำไมเรามีแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรค ทำไมชีวิตเรามันไม่แบบ มันไม่ดีไปเลย มันไม่ได้มีความสุขไปเลย คนเราทำงานในแต่ละวันนะคะ คนเราทำงานจะต้องเจอปัญหา คนที่เจอปัญหาคือคนที่ทำงาน ถ้าคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย วันๆก็จะไม่เจออะไรหรอกค่ะ จะไม่เจอปัญหา จะไม่เจออุปสรรค เจอแต่ความสบายอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นชีวิตช่วงนี้ต้องฝ่าต้องฟันต้องดิ้นต้องรน อืม และมองไปข้างหน้า มองถึงอนาคตค่ะ คุณกำลังมองถึงอนาคต มองถึง จุดมุ่งหมายที่คุณตั้งไว้ ความมุ่งหมายอ่าคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ในแต่ละวันเนี่ยคุณก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ในแต่ละวันแต่ไปแบบว่าก็เหนื่อยเหลือเกินนะอะไรอย่างเงี้ย ก็อารมณ์นั้น นะจ๊ะช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาเลยจ้าไฟ เป็นแบบอารมณ์แบบพร้อมบวกอะพร้อมบวกพร้อมบวกอะไรก็ตามเหมือนช่วงนี้ไม่ฉุกคิดอะไรทั้งนั้นแหละแบบทำมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยการงานมีความคืบหน้าขยับขยายงานงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยงานที่ต้องใช้ความอดทนอดทนทั้งกายอดทนทั้งใจอดทนทุกอย่างที่จะให้งานมันไปได้ดีนะจ๊ะอืมบางทีคุณรู้สึกว่าอยากเป็นอิสระกับสิ่งที่เป็นอยู่บางครั้งการทำงานอยู่ภายใต้เงื่อนไขภายใต้คนภายใต้กฎเกณฑ์ภายใต้ระเบียบหรือว่า มันอยู่แบบมันทำงานแล้วมันไม่ได้เป็นอิสระในความคิดหรืออิสระในการกระทำอ่ะเส้นงานก็หนักก็เหนื่อยก็ยุ่งพออยู่แล้วแต่ก็ยังมีคนที่จะ อ่าก็มีคนที่เข้ามา ก็มีคนที่เข้ามาทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจอยู่เสมอๆนะจ๊ะอารมณ์นี้ ชีวิตต้องทนกับสิ่งต่างๆสิ่งยั่วยุทนกับคำพูดสิ่งยั่วยุของคนทนกับคนรอบข้างบางครั้งคุณอยากจะ ปลดปล่อยตัวคุณเองนะอารมณ์ของการอยากจะปลดปล่อยตัวเองอยากจะเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวงอยากจะวางจากสิ่งที่คุณทุกข์อยู่อยากจะวางมันแล้วรู้สึกมันแบกรับเกินไปแล้วอะเต็มบ่าเต็มไหล่หนักเกินไปแล้วสำหรับตัวคุณเองแต่คุณก็ยังต้องทนสุดท้ายแล้วก็ยังต้องทนอยู่ดีทนเพื่อให้มันผ่านไปให้ได้ในแต่ละวันนะคะอืม ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันในเรื่องของความรักเนี่ยบางครั้งคุณก็อยากจะกลับมารักตัวคุณเองหรืออยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองให้ตัวเองมีความสุขบ้าง แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังตัดใจไม่ได้แต่พยายามจะตัดใจบางคนพยายามหักอกหักใจบล็อกไลน์บล็อกเฟซใครบางคนให้ออกไปจากใจ อืม อารมณ์นี้เหมือนแบบว่าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บช้ำกับความสัมพันธ์นี้มาเยอะแล้วมันถึงเวลาแล้วหรือยังบางครั้งตอนนี้อารมณ์ของคุณคือเหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งชีวิตเหนื่อยทั้งความรักเพราะฉะนั้นรู้สึกถึงการถดถอยค่ะรู้สึกถึงอารมณ์ที่แบบไม่ไหวแล้ว อยากจะพักก่อนขอพักกายพักใจห่างกันสักพักก่อนเถอะอารมณ์ประมาณนี้นะคะอืม น้อยใจไงความความรู้สึกทั้งหมดที่มีมันเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับการกระทำของใครคนหนึ่งรู้สึกถึงการกระทำที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับเรารู้สึกถึงการกระทำที่มันไม่ได้บ่งบอกอะไรที่เป็นเราเลย น้อยใจทุกๆอย่างคิดมากน้อยใจทำให้คุณหมดแรง นะหมดแรงที่จะต่อสู้ หมดแรงที่จะก้าวเดิน หมดขาไร้เรี่ยวแรงเลยตอนนี้ แต่ก็ยังมีแรงฮึดสู้อยู่นะ ขอพักสักเดี๋ยว มันก็อารมณ์แบบขอพักก่อน พักก่อนไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวจริงๆ มันเหนื่อย แต่เหนื่อยแค่ไหนคุณก็ต้องทน อืม มองดูไพ่เนี่ย เป็นไพ่ของคนที่แบบ พร้อมอ่ะ พร้อม ถึงมันจะเหนื่อย ถึงมันจะล้า ถึงมันจะถดถอยทางอารมณ์ แต่คุณก็จะสู้ สู้ให้ผ่านไปให้ได้ ลักษณะแบบนั้น นี่คือคุณนะจ๊ะไฟ บางคนดิวกับสิงห์ค่ะ อืม สิงห์น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อ่ะ ไปดู สองคนรักเก่า How are you ไปดูชีวิตเขากัน ชีวิตเขาช่วงนี้เป็นไง คนที่คุณรักชีวิตเขาช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ คนที่คุณรัก ถ้าคุณมีใครหลายๆคนมาจีบก็เอาคนเดียวที่คุณรักแล้วกันนะ เขาวางแผนอะไรกับชีวิตมากมาย บางคนเป็นรักทางไกลนะ ต่างชาติต่างภาษาได้ หรือเขาอาจจะ ไกลห่างคุณออกไป The Death โอ้ไพ่ของเขาคือการจบเลย The Four of Wands อ่ะ อืม ชีวิตเขาช่วงนี้เป็นยังไงเหรอ เขามีความรักอยู่ในใจค่ะ เขามีความรักอยู่ในใจ มีความรับผิดชอบอยู่ในใจ The Devil รักซ้อนเหรอจ๊ะ เขามีคนของเขาอยู่แล้วใช่ไหม นั่นไง ชีวิตเขาเหรอคะ เขามีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้วหนึ่งคน นะจ๊ะ Queen of Wands อ่ะ ชีวิตเขาช่วงนี้ เขาวางแผนให้กับชีวิตดีมาก เป็นการวางแผนเพื่อหาเงิน เพื่อสร้างหลักปักฐาน เขาทำทุกอย่างเพราะเงินค่ะ Ace of Pentacles การสร้างตัวเอง สร้างฐานะให้ตัวเองเป็นปึกแผ่นและมั่นคงนะคะ ถ้าเขามีครอบครัวมีลูกแล้ว เขาก็อยู่กับลูกเขา อยู่กับครอบครัวเขา หมายถึงเขาก็เลือกครอบครัวเขา แต่บางคนเขาอยู่ห่างไกลจากคุณไปนะ อาจจะไปไกลถึงต่างประเทศ แต่เขายังมีความรักใดความรักหนึ่ง King of Cup กับ The Death จบจากความสัมพันธ์หนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นกับครอบครัวหรือเปล่า ไพ่ของ The Devil ไพ่ของรักซ้อน ถ้าเขามีครอบครัวแล้ว ถ้าคนที่คุณดิวเขามีครอบครัวแล้ว หรือคนที่คุณดิวเขาเป็นคนที่แบบ สาย dark dark หน่อยค่ะ มีความลุ่มหลง มีความมอมเมากับสิ่งต่างๆ บางคนอาจจะหลง ติดเกม ติดผู้หญิง ติดเซ็กติดเงิน ติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือความลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่าง มองดูถึงสถานการณ์ของเขาน่ะมีการจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่การจบนั้นไม่ได้หมายถึง มันอาจจะมีการเลิกลา ถอยห่าง แต่ว่าความรักก็ไม่ได้ลดทอนลดน้อยถอยลง เขายังมีความรู้สึกรักใครบางคน แต่ความรักของเขามาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เขามีอยู่ เขามีหน้าที่รับผิดชอบมากมายกับสิ่งที่เขาเป็น เช่นครอบครัว เช่นฐานะ เขาต้องการสร้างฐานะ หาเงิน หาทอง วางแผนให้กับชีวิตในระยะยาวๆ ซึ่งความรักที่เขาไปลุ่มหลง หรือความรักที่มันพัวพัน มันอาจจะเป็นรักที่พัวพันรักซ้อนหรืออะไรก็ตาม เขายัง เขายังจัดการไม่ได้ เพียงแต่ว่าถ้าจัดการได้ในสิ่งที่เขาคิดคือการจบ จบจากบางสิ่ง เพื่อเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่มันเป็นจริง สิ่งที่มันมั่นคงกับชีวิต สิ่งที่เขาจับต้องได้กับชีวิตของเขาค่ะ บางทีเขามีความฝัน ความฝันจินตนาการ ความเพ้อฝันว่ามีใครสักคนที่เคียงข้างและเคียงคู่กับเขา นะจ๊ะ อืม อ่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้ค่ะ คนที่คุณดูด้วยอาจจะเป็นมังกรธาตุดินพฤษภกันมังกร ความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณณตอนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ King of Pentacles ความรู้สึกที่มีอ่ะ เรารู้สึกว่าต่อให้เราจะพูดกัน ต่อให้เราจะเริ่มต้นใหม่ ต่อให้เราต้องการกันมากแค่ไหน มันเป็นความรู้สึกที่ ที่มันก็เหมือนเดิมอ่ะ อารมณ์กับปัญหา อารมณ์ต่ออุปสรรค อารมณ์ต่อบุคคลที่สาม มันมีบุคคลที่สามในที่นี้ ค่อนข้างเป็นปัญหา เป็นอุปสรรคต่อคุณสองคนค่ะ ต่อให้เขาจะทบทวน ต่อให้เขาจะ จะมองถึงความสัมพันธ์ นี้ เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ เขาอยากให้คุณเติมเต็มใจ ใช่ เขาก็รู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้มากนัก เพราะว่าความรักนี้อาจจะเป็นรักที่ไม่ถูกต้องนักก็ได้ คุณอาจจะดีลกับราศีพฤษภ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้มีสถานะอะไรเลย อารมณ์นี้ อืม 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 เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึง เขายังวนเวียน ยังวนเวียน ยังอยากเริ่มต้นใหม่ ถามว่า อืม คิดถึงไหมเหรอ คิดถึงนะ แต่ความคิดถึงของเขาอ่ะ เขาก็มองว่ายิ่งเขาคิดถึงคุณมากเท่าไหร่ เขาก็เจ็บปวดมากเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าความเป็นไปไม่ได้ ในความสัมพันธ์เรามีความเป็นไปไม่ได้สูงมาก เพราะเขามีสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ เขามีสิ่งที่สำคัญที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ ใช่ หน้าที่การงานครอบครัวเงิน สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบตรงนี้นะจ๊ะ อืม เขาคิดจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ ทำอะไรไม่ได้ The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศี ราศีกุมราศี The Hermit ราศีกัน เขาจะทำยังไง ราศีธนู เขาจะพยายามหาทาง เขาจะพยายามหาทางกลับคืนมา ปรับความเข้าใจ อาจจะเป็นการพูด ล่อหลอก หลอกลวง พูดไม่จริง พูดปด หรือทำอะไรก็ได้ ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาอยากให้มันอยู่ตรงนี้ เขาไม่ได้อยากให้มันหายไปไหน เพราะฉะนั้นเขารอโอกาส รอเวลา รอจังหวะ รอจังหวะดีๆ รออารมณ์เย็น รอจังหวะดีๆ ก็อาจจะ มาเคลียร์ใจกันอีกสักครั้ง เขายังมองถึง ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อได้ มันยังมีความรักความผูกพันอยู่ตรงนี้ อืม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง มันไม่ใช่คนใหม่นะสิ มันเป็นคนที่มีอยู่นะสิ ใช่ไหม เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ ไม่ใช่คนใหม่ไหม น่าจะเป็นคนเก่าๆ คุณเป็นคนเก่าหรือใครคนนั้นที่อยู่เป็นคนเก่า น่าจะดูเหมือนรักซ้อน แต่สิ่งที่เขาจะพยายามบอกคุณอย่างหนึ่งว่าต่อให้เขามีใคร ต่อให้เขามีใคร เขาก็รักคุณ อืม ประมาณเนี้ย อืม อืม ต่อให้อยู่ไกลแค่ไหน ต่อให้แตกต่างแค่ไหน ต่อให้เราจะไม่เข้าใจกัน หรือต่อให้เราจะมีปัญหากันมากแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เขาจะบอกคุณคือความรู้สึกของเขา ความรักที่มีให้ อืม เขากับคนของเขาเป็นไง เขาก็คนของเขา เขาติดมีเรื่องเด็กไหม ลูกเต้าบุตรบริวาร เขาก็บาดหมางกันอยู่ประจำนะ ใช่ เขาก็มีเรื่องบาดหมาง มีเรื่องที่ไม่พออกพอใจ มีเรื่องที่มีประเด็นของความในใจอยู่ คือ คือ คือมันอยู่ที่ มันอยู่ที่เด็ก มันมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของเด็กนะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ความสัมพันธ์เป็นได้แค่คนในเงามืดค่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณสามารถจะไปกับเขาได้ โดยที่วางทุกๆสิ่งอย่างลง และจับมือกันไปแบบเราสองสามคน หรือความสัมพันธ์ที่เราแค่เป็นแค่เงามืดของเขาเท่านั้น อืม แล้วจะเลิกกันไหม เลิกไปแล้วแต่ก็กลับมาอีกแล้วไม่ใช่เหรอ มันเลิกไปกี่ครั้งแล้วล่ะ มันมองถึงความสัมพันธ์ที่เลิกไปแล้วก็กลับมาแล้ว และการกลับมานั้นก็มันก็คงสถานะเหมือนเดิมทุกอย่าง มีการทะเลาะกัน มีการจบกัน มีการต่อว่าต่อขานกัน น้อยอกน้อยใจกัน คุณเป็นคู่กันไหม คู่กรรม คุณเป็นคู่กรรมต่อกันค่ะ คู่เวรคู่กรรม คู่สร้างคู่สม คู่มีหลายประเภท การที่เราอยู่ตรงนี้กับความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถเดินออกไปได้ มันเป็นคู่กรรมกัน คู่ที่พยายามทำเท่าไหร่ความสัมพันธ์นั้นก็ไม่สำเร็จผล ต่อให้พยายามทำหรือไม่ทำอะไร มันก็ไม่สำเร็จผลค่ะ ใช่ คุณจะจะอยู่กันได้ยืดยาวนานไหม เหนื่อยนะไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ย ใช่ มันจะอยู่กันยืดยาวนานไหม มันอยู่ที่พลังของคุณสองคนนั่นแหละ บางครั้งก็เหน็ดเหนื่อย บางครั้งก็อ่อนล้า บางครั้งก็ท้อถอย อยู่กันนานไหม ยังเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรมกันอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่รู้ทุกอย่าง ใครบางคนพยายามชนะเอาชนะใจ เอาเอาชนะทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนเดิมก็ได้ คุณอาจจะเคยเป็นคู่เป็นครอบครัวกับเขามาก่อน แล้วก็เลิกกันไป แต่การเลิกไปเขาอาจจะไปมีคนอื่นอีกแล้ว เขากลับมาอีกแล้ว มันเป็น third แล้วล่ะ มันเป็นรักที่เป็น third ค่ะ มองชัดๆเลยว่าในสถานการณ์ของคุณเนี่ย มันไม่ได้มีคนแค่สองคนเท่านั้น มันมีสามคน มันมีองค์ประกอบ มันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีความรับผิดชอบในหน้าที่ มันไม่ได้มีความรักอย่างเดียว แต่มันก็เลิกกันไม่ได้ทุกทีนะจ๊ะ ถ้าฝากบอกได้ เขาจะบอกว่า The Lover ค่ะ เขารักคุณ เขารัก เขาเลิกกับคุณไม่ได้ เขารัก เขาขาดคุณไม่ได้ เขารัก เขาไม่ได้เลือกเรานะ เป็นคนที่ส่งมาให้เป็นคู่กัน แต่ก็ไม่ได้ส่งมาให้อยู่ด้วยกัน เป็นคนที่พรหมลิขิต ลิขิตให้เจอกัน ณ ตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้ลิขิตให้คุณจะต้องเป็นตัวเลือกของกันและกัน จ้ะ ประมาณนั้น รักตัวเองให้มากค่ะ Knight of Pentacle รักตัวเองให้เป็น อย่าเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่น รักตัวเองให้มากๆก่อน ถ้าไปอยู่จุดไหนแล้วจุดนั้นมันไม่สบายใจ ไปอยู่จุดนั้นแล้วมันไม่โอเคสำหรับคุณ คุณต้องรู้จักที่จะ protect ตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองสำคัญนะคะ mindset สำคัญด้วย เพราะฉะนั้นเลือกที่จะมีความสุขหรือความทุกข์นั่นคือตัวคุณเองนะจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อาจารย์กดไอ้นี่ไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ หาทางแก้ก่อน นั่นน่ะ มันเป็นอีกแล้วน่ะ หมายถึงมันกดได้ครั้งเดียวบ้าง <laughs> อาจารย์พยายามหาทางแก้ไขอยู่นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร สงสัยต้องนี่อีกแล้วมั้ง อ่ะ พอใช้ไมโครโฟนตัวนี้แล้วปัญหามันเกิดไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร นะจ๊ะ